สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง เจ้าโชคดีครับหลังจาก ไปหาหมอมาพ่อแม่พี่น้องเขาก็มีอาการอย่างนี้นะครับผม ดูเขาละลิละลีเหลือเกินนะงงงงไม่รู้เป็นไรเห็นพ่อมาเขาโดดใส่เลย เอาแล้วเอาแล้วเขาโดดใส่เลยนะ เขาไปฉีดยามาเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเขาฉีดยามา ฉีดยาไอ้นั่น เขาไปฉีดยากัน พิษสุนัขบ้าแล้วก็ ฉีดยา กัน โรคพยาธิ โรคพยาธิในหัวใจโรคพยาธิ เขาจะเมารถเวลาเขาเดินทางเขาจะเมารถ พ่อแม่พี่น้อง เราจะถ่ายพยาธิฉีดยา6อย่างเข็มเดียวแต่รักษาโรคได้6อย่างเมื่อวานเนี่ย แต่เวลาเขาเดินทางไปเขาจะเมารถพ่อแม่พี่น้อง ดูเขากินเขากินเขากินอวดพ่อ ดูเขากินอวดพ่อ ดูเขากินอวดพ่อ เอาแล้ว เอาแล้ว เขาอยากเล่นแล้ว ไปกินก่อน ไปกินก่อน เอาแล้วโดดใส่แล้ว โอ้โห มันโดดใส่สกปรกแบบนั้นนะ ไม่ต้องมาเล่นเลย กินก่อน ดูเขากินท่าจะอร่อยดี พ่อแม่พี่น้อง ครับ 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 อาบน้ำให้เขาป้าผิน อาบน้ำให้เขาเมื่อวานนี้ แล้วก็พาเขาไปฉีดยามาป้าผิน หลังจากพาเขาไปฉีดยามา เขารู้สึกว่าเขากินข้าวเยอะกว่าเก่าอีกเท่าหนึ่ง พอดีก็ถ่ายพยาธิด้วย ป้าผิน ก็ดีขึ้นนะ เขากินข้าวได้เยอะขึ้น เอาแล้ว แต่เขาอยากเล่น ไม่อยากเล่น แต่ไม่อยากเล่นกับเขา เขาอยากมาเล่น นี่แล่นออกไปเด้อ เอาแล้วเขาเล่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว ไหว้พระพระมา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  โชค พระมาบิณฑบาตนะโชคก็ไหว้พระดิโชคจะได้เกิดมาเป็นคน รู้จักไหว้พระบ้างจะได้เกิดมาเป็นคน เขาละห้าวละเขาห้าวละเขาห้าวละ เขาห้าวละเขาห้าวละ พระบิณฑบาตกลับไปนะครับขากลับมาสวรรค์คงจะได้ใส่บาตร แล้วคงจะได้ใส่บาตรกันขากลับมา เขารู้สึกห้าวเหลือเกินพ่อแม่พี่น้อง คุณอาเอสคุณมิฟอร์เนี่ยเขาห้าวตัวนี้เนี่ยเขาไปฉีดยามาเนี่ยรู้สึกเขาห้าวเหลือเกินโอ้โหเขา กินอาหารเม็ดโชว์อีกกินโชว์เลยเขา รู้สึกว่ากินอาหารดีกว่าเดิมยอมรับอยู่ครับ ดูเขากินอาหาร เอานะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่แวะมาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ